me a w h สบ,บัสดีทุกคนขค่าวควกระแหม่นพันในมือนี้แหมนพันชิพามาเห็ดพระแนงไก่เสิ่งเป็นเมนูที่แซ่บอีกเมนูหนึ่งของห่านเฮาอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกๆคนนั่นเอาไปทํากินก็ได้ทําขายก็ขายดีขายดีเครื่องประกอบมีอย่างแหนตามแบบเันพันมาเลย พริกแดงซอยใ like บยมะกรูดซอยลบแลบๆบประมาณนี้ที่ว่าใส่ได้ way, พริกแกงเผา so น้ำปลาสูรสดหรือว่าเป้นงนัวตามมาด้วยน้ำตาล ข้างหมอ้ออารมันใส่สามจองน้อยเอาหมกเพชรลงไป really เกี่ยวหกเพชรให้หอมหลังจากนั้นแล้วเทไก่ลงไปพัดเลยอเเคค เฮาพัดพัดพัดไหกไก่และพรผิดแกงเหาเข่ากันและซุกหอมดีทั้งไก่ทั้งผิดแกงแล้วปลาไว้แล้วใส่นมลงไปแม่พันพันใส่นมจืดเดินถุพลเพราะว่าแม่พันพันอยากขายอาหารออกมาแล้วบ่มันจนเกินไปสูตรทั่วไปอาจ,จใส่กะทิแต่นี่เป็นสูตรพิเศษของแม่พันพันเอง แม่พันๆพัดขึ้นมาแล้วมาซิมแล้วว่าแซบลูกค้ามาหับประทานก็ถืออกถือใจว่าแซบหลาย yeah, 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 yeah. ตามด้วยเป้งนั้ลงปายหรือว่าซูลดลงไปสองบวงสามบ่วงสี่บ่วงห้าบ่วง,วงตามด้วยน้ำตาลลงไปสามบ่วงสี่บ่วง ห้าบ่วงหบ่วงเจ็ดบ่วง8ดบ่วงบวงนี่เป็นบวงกาเฟหรือว่าซ่อนซาได้ทุกคนตามด้วยน้ำปลา3ายดลงไปคารลคารลไห่เครื่องปรุงเข่ากันตามด้วยใบมักรูดลงไปเลย คล้นขล่นหายใบยมะกรูดหอมตามด้วยพริกแดงซอย okay. ป้าห้ยดจักน่อย แม่พันพันซิมเบ่งว่าแซบแล้วหยกลงเทใส่ถาดเตรียมขายได้เลยแม่พันพันพัดเป็นอาหารจานด่วนหรือว่าข่าลาดหนาลาดแกงแลกการพัดของแม่พันพันแม่พันพันพัดจานวนหลายถาว่าผู้ไร้ที่จะพัดกินเองหรือพัดกินภายในครัวเรือนก็สามารถที่จะลดปริมาณลงได้เดยทุกคนเด้อ และสูตรของแม่พันพันแม่พันพัน,พน,พนบอส่กะทีใส่นมสดแทนหรือว่านมสืดแทนเป็นสูตรที่แม่พันพัน,พนปรับปรุงมาเพื่อไห่เข่ากับหยุคสมัยที่วัยรุ่นหรือว่าคนรุ่นใหม่บอกกินมันและกะที ทานผู้ส้มคนใดส้มแล้วอยากให้แม่พันพๆมาแบ่งปันสูตรใดเมนูใดแมนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ